เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สลับกล้องครับ
แต่ว่าไม่สวนนะพี่เอกนะ
ครับ
จัดมาเรียบร้อยเลยแต่ว่าโดนถนนนะ
แล้วที่บ้านมีอีกไหม
นี่เป็นการไลฟ์สดเช่าพระเครื่องหนึ่งที่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์
มีอีกเยอะ อีกประมาณจะพันองค์เลย
โอ้โหแล้วทำไมไม่เอามาทีเดียว
ลูกค้าติดต่อส่งรูปมาทางไลน์
ไม่ได้มาทีเดียว
กับแรกนะพี่เอกเนาะจะให้โจมมาทั้งบ้านได้ไหม
ตอนนี้กำลังเช่าหาราคา
พี่พูดอะไรหน่อยดิฮะ
เดี๋ยวค่อยไปบ้านผมเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ
ทั้ง
เพื่อนๆที่บ้านครับ วันนี้ก็
YouTube และ Facebook นะฮะ
นะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เดินทางมาที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อำเภอนางรอง ตอนนี้เราอยู่นางรอง
นะครับ สวัส
ปั๊มปตท
ดีพี่กรณ์นะครับ
ก่อน
พี่กรณ์นี่ส่งรูปมาทางไลน์แอดนะฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ผมพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ก็เลยเดินทางมาหาพี่กรณ์
เราก็เลย
ครับ
นะครับ
มาเดินทางมาหาพี่โดยตรงเลย
นะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป
ถ่ายงาน
ที่
ที่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจางนะครับ
นะครับเดี๋ยว
พรุ่งนี้มีไลฟ์สด มีไลฟ์สดไหม
อาจจะมี
อาจจะมีแต่ว่ามีคลิปแน่นอน
ใค รว่างก็ไปเจอกับพวกเราได้ที่
ใครมีพระอยากให้เราดูหรืออยากปล่อยเช่าก็ไปเจอที่วัดบ้านจางได้นะ
นะฮะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะ
ใครว่างก็เรียนเชิญนะครับ มีพระใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ส่งมาหาเราได้
ส่งมาได้เลยนะครับ
นะครับ ก็ขอบคุณพี่กรณ์มากนะครับที่
ครับ ก็ขอบคุณพี่เอกเหมือนกัน
นะครับผมก็ส่งรูปมาตอนนี้ก็ได้พิจารณานะครับ
ครับ
จากพระประมาณสัก 3-4 กล่องนะครับ ก็เลือกได้มาบางส่วนนะครับ ก็ใครที่อยากจะ ส่งมาให้เรานะครับ ก็ยินดีเลยนะครับ ส่งมาได้เลย ก็เมื่อกี้ก็คุยกับเบื้องต้นกับพี่กรณ์แล้วเนาะ
ครับพี่เอก
นะครับ ก็ คือ ก็เดี๋ยวก็
จบ
จ่ายเลยแล้วกันนะฮะ
จ่ายเลย
ครับ
เดี๋ยวก็จ่ายกันเลยแล้วกัน
มีพระอะไรบ้างครับพี่เอกครับ
มีพระอะไรบ้างองค์แรกนะครับ
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวไปไลฟ์
เดี๋ยวไปไลฟ์ตอนเย็น
ช่วงเย็นๆ
2 ทุ่มเจอกันในเพจนะครับใน
นะ
ครับผม
YouTube ไม่ได้ไลฟ์นะ
ส่งรูปภาพทางไหนฮะ
ไลน์แอด
ส่ง
ไลฟ์
W
รูปภาพทางไลน์แอดนะครับ
ทาง LINE แอดนะครับ @wa3dl admin พิมพ์คอมเมนต์เข้าไปเลยก็ได้ครับ
นะฮะ
@wa3d นะอันนี้เงินนะฮะ เงินจริงนะเงินจริงพระจริงนะฮะ
นับให้พี่ครับ
นี่ แรกนะฮะ
ให้พี่นับดูอีกทีก็ได้นะให้พี่นับดูอีกทีก่อน
ไม่ต้องนับหรอกมั่นใจกัน
นับก่อน
ก่อน
เกินเอาไปเลยถ้าขาดบอกผมนี่ดีไหม
3 1 2
ถ้าเกินพี่เอาไปเลย ถ้าขาดบอกผมอีกทีโอเคไหม
นี่ครับ
นะฮะก็ท่านใดที่มี
แต่ว่าอยากให้เกินนะพี่
ถ้าเกินพี่เอาไปเลย
นี่
ไม่ต้องบอกผม
ปึ๊บครบ
นะครับ
ที่ตกลงกันไว้
ลองนับดูพี่กอลองนับดูอีกที
ลองนับดูก่อนก็ได้
ครับไม่
ถ้าเกินเอาไปเลย
มั่นใจพี่เอก
นะครับผม
ไม่ต้องนับ
ไม่ต้อง นะครับ
ถ้าขาดก่อนรับผิดชอบเอง
โอเค
นะครับท่านใดที่
ขอบคุณพี่กรณ์ครับ
อยากจะส่งรูปพระนะครับ อยากจะ
ส่งมาที่ LINE แอดที่คอมเมนต์ไว้
นะครับ
ด้านล่างนะฮะส่งมาได้เลยนะเราเช่าทุกที่ไปทุกที่
ครับ
นะครับ ที่มีพระนะครับ
มีพระแท้นะครับ
ส่วนวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันช่วงค่ำๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
เจอช่วงค่ำ 2
ครับ
สวัสดีครับ
ทุ่มในเพจนะครับในเพจนะฮะ
อย่าลืมติดตามนะฮะวันนี้เรามีไลฟ์สดกันตอนกลางคืนนะครับ
พี่เอฟ
ตัวจริงเสียงจริงนี่คนนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ เยี่ยมยอดมากนะครับ บ๊ายบายครับ